สวัสดีครับ วันนี้พามาส่องมะม่วงนะครับมะม่วงน้ำดอกไม้ กำลัง จะ หมดฤดูแล้วนะครับ แต่ ต้นนี้นะครับยังคงความ ดกอยู่นะครับ ขนาดมีคนมาสอย บ่อยๆนะครับ แต่ก็ยังเหลือให้เห็นนะครับสุกเหลืองแล้ว หล่นทุกวันนะครับ กินจนเบื่อจนไม่มีใครแตะแล้ว จะเห็นว่ามี ลูกเหลืองๆอยู่เยอะนะครับ หวานอร่อยมากเสียดายที่กินไม่ได้นะครับ กินได้น้อยนะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับมาขอซื้อด้วยนะครับ มาขอมา เอาไปกินเฉยๆก็มีนะครับ แต่จริงๆแล้วเจ้าของเขาต้องการ ให้มันอยู่กับต้นนะครับ เอาไว้ดู แล้วให้มันร่วงหล่นไปตามธรรมชาตินะครับ นี่คือ บ้านน้องปานรุงนะครับแล้วก็สวนฝรั่งกิมจูนะครับ วันนี้ก็จะได้ถนนคอนกรีตนะครับซอยนะครับซอยข้างบ้าน จะมา เทคอนกรีตวันนี้นะครับ ถ้าซอยนี้ ได้รับการ ดูแลเอาใจใส่นะครับเป็นถนน ที่ตรงเข้าไปในหมู่บ้านนะครับก็จะ สะดวกสบายและก็เพิ่มความสวยงามให้น่าอยู่ให้กับ คนที่อยู่แถวนี้นะครับ ตรงเข้าไปก็จะไปเข้าไปในหมู่บ้านหนองหินนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เก็บบรรยากาศ ยามเช้านะครับ ที่บ้านหนองหิน ตำบลโคกก่อ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามมาฝากเพื่อน เพื่อนทุกคนนะครับ